สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
เอิร์ธปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 21 ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
ศิลปากรครับผม
สาขา
โลจิสติกระหว่างประเทศครับ
เอิร์ธคิดว่าตัวตนแล้วตัวเองเป็นคนแบบไหน
บ้าๆรักสนุก
บ้าถึงขั้นไหนวะคำว่าบ้าเนี่ย
อยากให้ทำอะไรทำได้หมดเลย
จริงป่ะอ่ะงั้นลองเต้นดู
พอแล้ว
ถึงอ๋อไอเขานะถ้าสมมติพูดถึงสาวๆเนี่ยถ้ามีสาวเดินมาสิ่งแรกที่เอิร์ธจะมองเขาก่อนคือส่วนใดของร่างกาย
อายเขา มองหน้าตาก่อนละกันครับ
เฮ้ยทำไมต้องหน้าตาครับ
First impression นะพี่
ใบหน้าของเขาต้องเป็นคนแบบไหน
หน้าคมๆหน่อยครับผม จมูกคมๆอ่ะเป็นปังตอเลยอ่ะ
ถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์ชอบผู้หญิงที่นิสัยแบบไหน
เป็นตัวเองไปไหนไปกันครับ ลุยๆ
ชอบผู้หญิงสายลุยและถ้ามีแบบผู้หญิงสายน่ารักที่ไม่ลุยแบบลูกคุณหนู
ครับ ได้
พี่ถามนิดนึงทำไมต้องใส่แว่น
เพิ่งตื่นครับ
ถ้าถอดมาต้องหาแน่นอน <laughs> กูว่าแล้วพี่ขอ3คำให้กับเนื้อคู่ในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาหาเอิร์ธหน่อยครับ
สวย ตู้มบึ้ม
นี่